Advancei Film iClue เราอยู่กันที่บจก.บิ๊กโฟร์ธุรกิจจังหวัดปทุมธานี อาคารมีกระจกเยอะมาก วัดพื้นที่ติดตั้งได้ถึง 4,000 ตารางเมตร เราทำการติดตั้งตัวอย่างฟิล์มเพื่อให้ลูกค้าได้ดูสีจริงตามความต้องการเพื่องานที่สมบูรณ์ของลูกค้า และเราก็ได้รุ่นที่ลูกค้าต้องการ เป็น UV 60 และ UV 80 เมื่อได้รุ่นที่ต้องการแล้วเราก็จะเริ่มทำการติดตั้งโดยจากที่มีฝีมือไปดูการติดตั้งกันเลย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ภายในอาคารดูโปร่งมากขึ้น และนี่คือฟิล์มรุ่น UV 60 ที่ใช้ติดด้านหน้าของอาคาร และ UV 80 ติดที่ด้านข้างของอาคาร มองจากภายนอกมืดสนิท ต่างจากเดิมไปเยอะมากเทียบกับก่อนและหลังติดตั้ง ตัวอาคารดูสวยงามมากขึ้น ป้องกันความร้อนได้ดี และป้องกันแสงจาก UV ได้ดี แสงส่องผ่านน้อยลงและยังสวยงามขึ้นอีกด้วย